มีอะไรจะฝากถึงกันไหมครับคุณบูมประภามีอะไรจะ พูดถึงไหมฮะฝากที่ Viperdemon หน่อย <laughs> ถามพี่เอ๋ยหน่อย
เอ่อ อะไรนะครับ
มีอะไรจะฝากไหมฮะถึงฝั่งตรงข้าม
อยากอยากจะขิงอยากจะขิงฝั่งตรงข้ามไหม
มีอะไรจะขิงไหมฮะ มีอะไรจะขิงไหมฮะ
ก็ระวังไว้นะครับพี่เอ๋ยน้องๆเขาไม่ปานีพี่เหมือนกันนะครับถึงจะเป็นรุ่นใหญ่ผมก็ไม่กลัวครับ
ครับผม
พี่เอ๋ยฝากถึงน้องบูมบูรพาบ้างครับ
ก็เอ่อขอบคุณน้องบูมด้วยนะวันนี้แมตช์นี้ที่คิดจะเล่นกันเต็มที่นะเล่นให้สนุกครับผม
ครับผมครับ
ครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราให้พี่สองคนเขาไปเตรียมตัวนะ
ใช่ครับ บทอะไรอ่ะ
โทษเบียตี้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วไม่ไม่มี skill อ่ะอ๋อมี
ยังไงอ่ะ
ตัว Q ตัว Q ที่มันเด้ง กดดิกดได้เรื่อย
ๆโอ้โหปฏิภาณเก็บสองก็ double kill
อ้าวครับพี่เอ๋ยได้มาเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าพี่เดี๋ยวหายอ๋อเล็กหนึ่ง
ไม่เจอใครเลยวะ
อะไรอ่ะ
กดบีได้ปืนใหม่บีได้ปืนใหม่
อะไรอ่ะ นัวจัด
แล้วก็ level up ไปก่อนเลยนะทีมของพี่เอ๋ยนะได้ up ปืนทีมปฏิภาณก็ได้ up ปืนเหมือนกันได้ Vandal กัน
อ้าวไม่มี skill แล้วเหรอ ไม่มีแล้ว
เฮ้ยแล้วนี่อะไร
มันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ตรงกลางตรงกลางเรานัดกันตรงกลางดีกว่าเฮ้ย ตรงกลางเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
โอ้โห คินซี่ครับเก็บบุงบุรพากับนิวเจนไปได้ปฏิพันธ์ ได้เจ้าเต้ไปโอ้โหแล้วทีมพี่เอ๋ยได้ไปอีกสอง headshot ครับสมปองไปของเดชยิงคืนมาโอ้โห ทีม level up นะครับตรงนี้
ซ้าย โอ้ยคนนี้มีบาซูก้าอยู่เหรอ
เฮ้ยทำไมยังมีบาซูก้า
อะไร
เฮ้ย
ทีมบูมบุรพาครับได้โอดินแล้วบางคน up เป็นโอดินแล้วแต่ทีมพี่เอ๋ยยังใช้เป็น Phantom กันอยู่นะนี่ปฏิภาณใช้โอดินเก็บพี่เอ๋ยไปนะครับเจ้าเต้เก็บนิวเจนไปปฏิภาณเก็บไปอีกคนพี่เอ๋ยมาเก็บปฏิภาณไปโอ้
มีโอดินแล้วเหรอ
โหปืนนี้
สวยมากครับทีม
สวยครับ
เฮ้ยโอ้โห
นี่ก็น้อง
นี่แหละ
โอเปอเรเตอร์ครับ
ทำไมทีมเขาไปเร็วจังอะ
ทำไมผมไม่เจอใคร
ตรงกลางพี่เอ็มเลย ขวา ไปแตก
สวย ข้างบนมา เออ
อันตรายเหมือนกันแล้วเป็นกำแพงเหล็กที่ยิงทะลุไม่ได้โอ้ยเอาเป็นออปเปอร์แล้วเหรอครับ โอ้โห
อ้าวพี่เอ๋ยได้เหมือนกันครับเก็บสตูนบอยไป
ต้องเร่งเครื่องแล้วว่ะน้องสี่จบ
เย้
ไอตรงไอตรงนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราแพ้แล้วเฮ้ย
เจ็บแล้วบีมเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เนี่ยยิงไงวะเนี่ยปืนนี้เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าปืนนี้
พี่ รวมกันระวังโอ้โห
โอ้ยโอ้โหมีฟังเสียงรอด้วย
เอามองอัพเดี๋ยวพี่ตรงนั้นอะ
โอ้โหปืน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยอะไร อะไรอ่ะ เฮ้ย เหี้ยยิงไม่โดน
ตอนนี้จิกเกอร์เลตครับยังใช้ออปเปอเรเตอร์อยู่สมปองพยองเดชสติงเกอร์ตัดพิกกี้ไป นี่ครับจิกเกอร์เลตสเปกเตอร์ตัดนิวเจน
ไปครับ
สโนบอลนะครับโอ้เล่นไอสเก็ตกันใหญ่นี่มันเกมอะไรกันเนี่ย
โอ้
ช่วยด้วย ยังยังไม่
ปืนหิมะเหรอเนี่ย
ไม่ดีมะ
อย่างนี้อย่างนี้ทำแต้มอย่างนี้ทำแต้มปืนนี้กูเก่งปืนนี้กูเก่ง
กด บี เปลี่ยนปืนได้นะกด บี
เฮ้ย
นิดเดียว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  อายุไปยิงเลย
อุ้ยหัวแตกหัวแตก
วัดแม่นวัดแม่นปืนนี้วัดแม่น
ฮิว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 
รัวจังปืน
เฮ้ยหัวแตกหัวแตกหัวแตกอ้าวตายแล้ว
ชาย
ไม่
ตายตัวอยู่พี่
เฮ้ยเขาน้ำเขาน้ำขาดเขาน้ำขาด
โอ้ย
ตัววีป่ะ
อุ้ย
อุ้ยเอ้ายิงมั่วโดนสอง
เฮ้ย
ยิงมั่วพี่ยิงมั่วพี่
เฮ้ยเราจะต้องชนะ
โอ้
อะไรอ่ะพี่ใส่สเก็ตอยู่เลยอ่ะพี่
กดเปลี่ยน
โอ้ยแพ้เนี่ยแพ้เนี่ย
ตัวเดียวพี่จะแพ้แล้วเนี่ย
ยังยัง
เฮ้ยพี่ใจเย็น
ยังยังยัง
ใจเย็นพี่
เขาใช้ skill เขาใช้ skill เขาจะ
โอ้โหโคตรเกลียดมาตัวว่า
เข้า
ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้
ช่องโบก็จะยากหน่อยนะ เอ้าเป็นช่องโบทั้งคู่แล้วมีแสดงว่ามีอีกทีมหนึ่งได้ช่องโบเหมือนโอ้ยิงกันไปยิงกันมาทีมที่เอ๋ยได้สอง
เลโกลัสสิงห์นะครับนักธนูต้องมาครับชั่วโมงนี้สวมวิญญาณเป็นแคทนิดครับยิงครับ
โอ้
แลก Shock Dart กันนัวๆครับตรงนี้
จอมเวท
ทันทัน
เฮ้ยมาแล้ว
มาดิ
มาดิสกายสกายขอหน่อยขอหน่อยสกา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 ย
เขาน้ำขาดเขาน้ำขาดตัวเดียว
เอาเว้ย
เก็บเก็บเก็บ
เจนโลเจนโล
ไอพีโคตรกากดูที่เป็นตัว
โอ้โห
นี่เมื่อกี้ทีมงานเขาบอกฝากมาถามว่ายังมีเวลาอยากแก้มือไหมครับคุณบูมบูรพา
อ๋อแก้มือแน่นอนครับแก้มือแน่นอนครับ
อ้าวแก้
เกมเดียวมันวัดไม่ได้แล้วพี่
ผมผมให้คนแพ้เลือก map ครับ
อ่า
เลือก map ด้วยเหรอ
ได้เลย
เราเขาไม่ได้กำหนดมาให้แบบนี้เหรอ
เขาเขาถามว่าอยากเปลี่ยน
กำหนดไหม
เปล่า
อ๋ออยากเปลี่ยน map ไหมเออเอาเอา Ascent แล้วกันครับ Ascent
Ascent
Ascent ตรงกลาง
Ascent Escalation นะครับอ่ะเป็นนัดคู่ที่เป็น map ที่สองระหว่างทีม Viperdemon กับทีมบูมบุรพานะเมื่อกี้โอ้โหผู้เซนเก่าทั้งทีมเลยนี่ฮะ
เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปบ้างวะ
โอ้
ไม่มีไม่มีอะไรหลุด
ไม่มี
ไม่มีอะไรหลุด
ไม่
ไม่มี
ไม่
ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่ากล้องมันกล้องมันสลับเข้ามาแล้วด้วย
ไม่รู้มาตอนไหน
ใช่
มาไม่บอก อ่ะนะอ่ะเดี๋ยวก็เราไปดูกัน Ascent
เอาเลยโอ้โห
ต้องคอเลยต้องคอเลย
หิวอ่ะเฮ้ย
วอร์มคอครับวอร์มคอ
โอ้ซุปเปอร์แบกมาสุก้ากันเป็นคนละกระบอกแล้วเห็น
โอ้
โอ้โหแล้วยิงแจกนี่ครับสงครามบั้งไฟครับไปครับมีใครจะเป็นเหยื่อบั้งไฟแล้วปฏิภาณครับ double บั้งไฟไปตรงนี้ครับผมบอกเอาบ้างปฏิภาณ triple kill
โอ้โห
อ้าวพี่เอ๋ยเอาบ้างครับอยากจะ double kill ด้วย
ยิงผิดโทษโทษโทษ
น้ำโด่ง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 ไว้กดอะไรเปลี่ยนปืนนะพี่เอ๋ย
กดกดกดบี
ทำไมผมเปลี่ยนไม่ได้วะ
ต้องเริ่มต้องเริ่มมากดเลย แบบถนัดเขาว่า
ผมไม่ช็อตไม่ช็อตไม่ช็อต ไม่ช็อตตาย
เอาพี่
โอ้โหนิวเจนโอ้โหจังหวะนี้โดนลุมแน่นอนพี่เอ๋ยรออยู่อยู่แล้วครับผมมาเล่นช็อตครับตอนนี้ทีมเขียวนะครับเทคนิคเขาจะเล่นเป็นกลุ่มเป็นก้อนด้วยกันครับแล้วโอ้โหโดนทีมสีแดงปิดล้อม
มาเป็นเลยพี่มามา
โอ้แล้วใครเดินมา กูนึกว่าเขา
ตรงกลางตรงกลาง
พี่นี่เก็บแล้ว
ตรงกลาง เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดจริง
ท็อปปิดท็อปปิดท็อปปิดสามตัวท็อปปิดสามตัว
โอเดียวพีค
โหดมากโหดมาก
ใครอ่ะใครมิดอ่ะ
ไอต้านไอต้านออกไปก่อน
เอซอสเอซอส
แป๊บนึง
โอเคยิงพันนี่ ไปภาพต่อดีกว่า
อุ้ย
ไอ้ปืนโกวะ
เฮ้ยมาแล้ว ไอ้สเก็ต มาแล้ว
อุ้ยทำไมถึงไอสเก็ตหรอ
อุ้ยอุ้ย
อยากเล่นสเก็ต
บิวบิว บิวจัด
โอ้ยแบบแม่
อุ้ย โอ้โห
เฮ้ยปั้นยิงจังวะ
ทำไมมีปืนแล้วอ่ะ
ยิงเยอะจังวะ
ขนลุกช็อตแบบนี้ขนลุก
ใครแย่งที่ผมวะอุ้ยตุ๋ยไม่โดน ได้แล้ว
ไอ้นี่ตัวนึง
เฮ้ย
ไม่ได้ยิงเลย
ยิงเต็มเลยทุกคน
นี่ไง ยิงหลังเก่งหลัง
แย่แล้วว่ะ เราโดนน้ำ
เจ็บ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 
ใช่ป่ะพี่
อุ้ยอุ้ย มีลูกซองอ่ะ
มีลูกซองเนี่ยมันจะทำให้เราเบรก ระยะเราไม่ได้
เฮ้ยพี่ไม่หยุดเลย
อุ้ยหลังหลังหลังเขาเต็มเลยทุกคน
ไหนตายดีกว่ากู
ยิงยังไงวะเนี่ยสอง หมดแม็กไม่ตาย เอาไปโดนตัวหลัง
นี่ครับ
โอ้แล้วอาวุธสุดท้ายคือ shorty ครับสิ่งที่ต้องทำคือการรักษาระยะ นี่ครับผมโอ้โหพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยเอาเนี่ยครับพี่เอ๋ยเข้าใกล้ไปหน่อยครับผม
นั่นดิ มีตัวหน้าไปโดนตัวหลัง
ด้วย
โอ้
ไอแลนด์ครับไอแลนด์
เอ้ยหนึ่ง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 
แฟชั่นไอแลนด์
ไปแฟชั่นไอแลนด์แทน
เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ครับผม
ไม่มีใครได้ไปไอแลนด์ใช่ไหมพี่
ได้ไป
แฟชั่นไอแลนด์
ไปทั้งสอง
ไอแลนด์
ไม่ไกลเท่าไหร่
เดี๋ยวไปกินข้าว
อ่าแล้วครับนะอ่ะก็นี่แหละครับผมนะก็ ก่อนที่จะจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณพี่เอ๋ยแล้วก็น้องบูมบุรพาทั้งสองท่านด้วยนะครับนะ ที่มาร่วมสนุกโชว์แมทกันในวันนี้แล้วก็มาทอล์กโชว์มา